การถวายเทีเข้าพรรษาเทียนเป็นแสงสว่างทําลายความมืดการถวายเทีเข้าพรรษานี้บรรดาธรรมพุทธวิสัตถนายอานิสงส์ในการถวายเทีย,ยนท่านทั้งหลายในชาติต่อไปจะไม่มีความมืดํำว่าความมืดในใจของท่านคือปัญญาไม่ดีที่จะไม่มี จะคิดอะไรก็ตามจะมีความแสงสว่างคิดออกอยู่เสมอคิดได้ตามความประสงค์นี่อย่างหนึง่งให้ปรการหนึ่งการถว้นถวายเทียนเข้าพรรษาหรือว่าถวายกระแสไฟในพระศาสนาเหมือนกันอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเทวดาก็มีสมีกายสว่างมากต่อไปถ้าบรรลุมรรคผล จะเป็นบุคคลผู้เลิศในทิพยคกุญญายานอย่างพระอนุรุตอย่างพระอนุรุตนี่ถวายเทียนเข้ามาสาตลอดมาถวรยค์พที่ผมไฟชอบวัดไหนมืดชอบสว่างายตะเกียงบ้างน้ำมันบ้างให้มีแสงสว่างต่อมาในชาติตที่ท้ายเมื่อเป็นพระอรหันตวิชาสามท่านสามารถมีทิพยคกุยานสว่างกว่าพระอรหันต์ทั้งหมด แม้แต่ลันโดยสันธิทายายก็จะสู้ไม่ได้ <c oughs> นี่ระการหนึ่งถ้าธานัลไหลไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมก็จะมีรัศมีกายสว่างมากเพราะเทวดานางฟ้าและพรหมเขาถือรัศมีกายเปน็นสำคัญเขาไม่ถือเครื่องแต่งกายเปน็นสำคัญองค์ไหนถ้ามีรัศมีกายสว่างมากองค์นั้นมีบุญมาก ตัวอย่างในเมื่อสมัยองค์สเด็จพระูมีพระภาเจ้าจะมีพระชนอยู่เวลานั้นสาวกขององค์สัด็จพระโรมัคโทคือพระมาหากรส์ออกจากนิโรธาสมาบัติก็เป็นเวลาพอดีที่พระอินทร์ในบันก่อนวันนั้นพระอินทร์ท่านพาเทวดานางฟ้าทั้งหมดเดาดึงไปเที่ยวสวนนันทวัน บังเอิญไปพบเทวดาสี่องค์ที่เกิดใหม่พระอิน์ไม่ทราบมีแสงสว่างมากกว่าพระอินพระอินก็ถามปัญญสิกขาเทพบุตรถามว่านั่นใครปัญญสิกขาเทพบุตรก็บอกว่าเป็นเทวดาที่เกิดใหม่เมื่อวานนี้มีแสงสว่างมากพระอิน์ทก็หนักใจเลยกลับวิมานไม่เที่ยวแล้วปวดหัว เพราะเป็นเจ้านายเขาจะมีแสงสว่างไม่เท่าเขาต่อมาเมื่อวันลงขึ้นพระมหากระสบออกจากนิโรธาสมาบัติตามธรรมดาพระจะออกจากนิโรธาสมาบัติจะต้องโปลดคนจนเขาไม่โปรดคนรวยถ้าบุคคลผู้ใดทําบุญแต่ผู้เดียวในวันนั้นถ้าจนอยู่ในวันนั้นจะเป็นมหาเศรษฐีทันทีถ้าเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วก็จะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ ฉะนั้นเมื่อหากระสบออกจากนิโรธสมาบัติปันดาน,นางฟ้าทั้งหลายก็พากันเหาะมามาเป็นฝูงจะมาถ่บาทก็หากระสบกถาหากระสกก็บอกว่าพวกเธอเป็นนางฟ้ามีความร่ำรวยแล้วมีความสุขจงหลีกไปฉันไม่สงเคราะห์คนรวยฉันจะสงะเคราะห์เฉพาะคนจนนางฟ้าก็ต้องกลับ กลับไปก็เห็นว่อินจัดแจงตัวพอดีตั้งใจจะมาใส่บาตรพระมหาก็ศ์นางฟ้าก็กราบทูลว่าเทวค้าเจราเทวราชาอย่าไปเลยหม่อมฉันไปมาแล้วพระมหาศ์ขับเพราะคนรวยไม่ทไม้ทำบุญจะให้ทำบุญเฉพาะคนจนไออินก็บอกว่าถ้าไปอย่างเธอก็ใส่บาตรไม่ได้ถ้าไปอย่างฉันเนี่ยใส่บาตรได้ ดานั้นพระองค์จึงนิรมิตกระท่อมเล็กๆขึ้นชานเมืองแล้วสองคนตายายคือว่าทั้งสามีปัญญาปัญญากันด้วยก็แปลงเป็นคนแก่ปัญญาท่านก็นั่งทํากับข้าวอยู่ในครัวพระอินทร์ก็เป็นคนแก่นั่งดึงดับดึงต้นหญ้ายอยู่ชายบ้านพอดีกระหมหากระส่งก็มีความนิยมว่าร่างกายอดข้าวมาทั้งสิบห้าวัน เวลานี้มันต้องการอาหารเราจะมีใครสงเคราะห์เราบ้างาเราจะไปวินาบาัิก็มองเห็นภาพคนแก่สองคนหน้าสงสารแต่มากท่านยายก็แก่มากท่านตาก็แก่มากท่านยายทำกับข้าวในครัวท่านตาถอนต้นหญ้าอยู่ข้างบ้านคิดว่าสองคนตายายนี่คนในการสงเคราะ ท่านลืมใช้ชปพยานไปอย่าลืมว่าพระอาหารหันต์นี่ไม่ได้ใช้ชักชิบยานตลอดวันนะเขาจะใช้เฉพาะเวลาที่จําเป็นถึงแ <c oughs> ม,ม,ม้การเวลาจะล่วงเลยมาแล้วสักกี่ปีกี่เดือนกี่วันก็ตามถ้าเขาต้องการจะรู้เขารู้ได้ทันทีว่าคนนั่งคุยกันกี่คนบินทาพระกี่คนนั้นเสริญพระกี่คนอยากจะใส่าบาตรเท่าไรอยากจะฆ่าสัตว์เท่าไรเขาต้องการจะรู้่ยรู้ได้ทันที เวลาจะเลยมแล้วก็ตามใครพูดว่ายัางไงบ้างเขาจะรู้หมดฉะนั้นถ้าหมาก็สบก็ลืมใช่ที่กุ้ใหญ่คือว่าไม่ใช่ลืมไม่ใช่หน้าทีพระอรหันต์ที่ต้องใช้ตลอวันพระอรหันต์มีการระวังตัวอยู่เสมอ <c oughs> คือไม่ปล่อยให้จิตพลาดากฌานสมาบัติมีการทรงตัวให้ฌานสมาบัติเมื่อเห็นคนแก่สองคนหน้าสงสัยก็สองคนตายยายแรงตัวลงมาแล้ว ถ้ามหากระสบเห็นคนแจกข้าวคนกสงสารลูกหลานก็ไม่มีลำบากเหลือเกิเนก็เหาะมาในอากาศพอถึงเวลาใกล้คนจะเห็นก็ต้องลงคนเห็นไม่ได้เดินมาเฉียดบ้านท่านตายก็บอกว่าพขะคุณยากเขารับเขาจะมนุดก่อนแต่เขารับผมสองคนตายายจนมากอยากจะทําบ,บุญกับพระก็ไม่มีโอกาสจะได้พบพระนานๆจะพบพระแต่ครั้งหนึ่ง บางครั้งพบพระก็ไม่มีของทําบุญบางทีมีของจะทําบุญก็ไม่พบพระเวลานั้นหาพระยากวันนี้กับผมมีอาหารเช้ายังไม่ได้กินได้โปรดรอรอกรทุกขอรับถ้ามหาก็สดก็หยุดท่านตาก็ร้องถามท่านยายว่าย้ายอาหารในครัวเสร็จแล้วหรือย,ยังยายก็ตอบว่าเสร็จแล้ว ถ้าอย่างนั้นนำมาใส่บาดพระท่านเธอะ<ๆ>ก็แกไม่ได้แกงไม่ได้หงดวงจนนิัวเองอ่ะเห็นไหมล่ะของทิพย์เหนะพอทำท่าไปแบบนั้นหลอกก็หาศพอย่าลืมนะถ้าอาหารก็ถูกหลอกได้เหมือนกันนะเป็นอนันตาท่านใหญ่ก็นำอาหารมาต้องหอาศพมันก็ไม่ได้สนใจพอใส่บาดลงไปในบาดเป็นอาหารเป็นปทิพย์ก็เตะจมูกทันที คือรหมายข้าบึเนี่ยท่านอยู่ป่าท่านฉันอาหารแต่เทวดาจนชินเพราะกลิ่นกระทบก็ก็รู้สึกทันทีว่านี่ของทิศจึงใช้ทิพยานดวงอ้าวตายจริงนี่มันไม่ใช่ตาแก่ในท้าวโกศีสกเทวราชก็อินทหารข้าศึกก็ถามว่าท้าวโกศีท่านร่ำรวยเป็นเทวรเป็นเทวราชาแล้วทําไมมาแกล้งคนจน มาแย่งคนจนพระจอกจากเราทรธสมาบัติเขาจะสงเคราะห์คนจนพี่ก็บอกว่าผมก็จนเหมือนกันครับ่ันถามว่าท่านมีเวทยันตริมานสูงตัง้งพันชั้นมีนางฟ้าประจำิมานตั้งแสนองค์ล้วมีบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลทำไมจะเรียกว่าจนท่านบอกว่าเมื่อวานนี้ผมไปสวนนันทวันไปเจอเทพุตดที่เป็นบริวารของผมสี่อง มีรัษมีกายสว่างกับผมไม่เพื่อผมเป็นนายเขาไม่แสนสว่างจะกายสู้เขาไม่ได้มันก็ใช่ไม่ได้ต้องหาบุญบารมีเพิ่มเอาก็ะสบไปทำไงบอกทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะเอาไปแล้วเห็นไหมไม่เป็นไรไปเขากินเข้าไปแล้วบอกทีหลังอย่ากินอีกน,นะเขาล่อเขหมดแล้วเห็นไหมเออท่านพระอินทร์็เลย ยอมแล้วบอกที่หลังไม่ทำนะครับพอแล้วแต่ถ้าว่าบังเอิญมีเทวดาวไหนสว่างกับผมผมก็เอาใหม่คราวนี้เลิกกันพระอินทร์ทั้งอะไรเหาะข้าไปบรยากาศร้องเสียงกล้องทั้งก,กาลสุทินังปตเตมธานังโหทานังปรมะทานัง,าานงอัมเหอมหากสะป,ปานะอาศวะกยาหังโหตุที่อยากยมว่ากันเนี่ เสียงนี้กล้องเขลังจะส่งมหาวิหารท่าพระเจ้ากรุงเทศอยู่มีพระถามว่าเสียงอะไรพระเจ้าข่าท่านพระเจ้าบอกว่ากระสบลูกชายสถาคตเสียท่าไปอินทรแล้วเอาเสแล้วทเที่ยวหนึ่งโดนมาหลายเที่ยวเต็มทีพระหากระสบนี่แต่ความจริงท่านอาจารย์ทะดงชนะะขยันินทาเนี่ยเล่าสู่กันฟังได้